สวัสดีครับ กลับมาพบกันใน part 4นะครับ การใช้งานเบื้องต้นนะครับของ Windows 10 นะครับ ซึ่งผม part เองผมลืม ในส่วนของฟีเจอร์ในของ Start ปุ่ม Start ไปนะครับ ซึ่ง ตัวนี้นะครับ ผมบอกเลยก็คือ เป็นฟีเจอร์คล้ายๆของ Windows 8 ผสม Windows 7 นะครับ มันเลยออกมาเป็นหน้าตาอย่างนี้ของ Windows 10 ซึ่ง ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเหมือน all โปรแกรมของ Windows 7 นะครับ แต่ตอนนี้จะไล่ในโหมดของเป็นตัวอักษรแทน ไม่ได้เรียงเป็นไฟล์แล้ว นะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ ซึ่ง มีอะไรบ้างนอกจากตัวนี้ ก็จะมีในส่วนของ power ตัวนี้จะเป็นเหมือนปุ่ม shutdown นะครับ ซึ่งเข้าได้ 2 วิธี ถ้าดูจาก ในคลิปแรกนะครับ ก็จะมีในการ คลิกขวาตรงนี้ หรือว่าจะมาตรงนี้ก็ได้เป็นวิธีที่2แล้วนะครับ ส่วนที่ 3 ก็คือใน setting นี่ถือว่าเยอะมากเลยนะครับ จะคล้ายๆของในส่วนของ Control Panel นะครับ แต่อันนี้จะเป็นหมวดเป็นหมู่กว่า แล้วก็แยกอะไรได้ชัดเจนกว่า อย่าง System ระบบนี้ครับ ทางซ้ายจะเป็นฟีเจอร์นะครับ ลงถ้าเข้าลงรายละเอียดนี้จะลึกมากเลย เอาเป็นว่าผมสรุป สั้นๆให้แล้วกันนะครับ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับระบบ ดูข้อมูลของเครื่องแสดงผลต่างๆ การแจ้งเตือนแอป สารพัดเกี่ยวกับตัวเครื่องนะครับ อย่างนี้ก็คือ device คือการเชื่อมต่อของปรินเตอร์ เมาส์ คีย์บอร์ด USB หูฟังอะไรพวกนี้นะครับ อันที่ 3 นี่คือเกี่ยวกับ Network อินเทอร์เน็ตนะครับ Wi-Fi Hotspot อะไรพวกนี้ครับ อันที่ 4 นี่เป็นพวกสกรีน หน้าจออะไรพวกนี้ การ lock screen การตั้งสี การตั้ง background อะไรพวกนี้ครับ อันนี้ส่วนอันนี้ Account นะครับ การจัดการ Account การสร้าง Account ใหม่ การตั้งค่า Account การเปลี่ยนรูป Account อะไรพวกนี้ครับ จะอยู่ในส่วนนี้ อันที่ 5 Time Language นะครับ การตั้งเวลา การเปลี่ยนภาษา การเพิ่มภาษา การเปลี่ยน ระบุที่อยู่วันที่อะไรพวกนี้ครับ ต่อไปอันนี้ ที่ 7ที่ 7ขอดูหน่อยกัน ตัวนี้จะเป็นการตั้งค่าของเมาส์คีย์บอร์ดอะไรพวกนี้ครับ การตั้งสัญลักษณ์อะไรพวกนี้ครับ การชี้การเข้าถึงอะไรพวกนี้ครับ ครับ อย่างที่ 8 Privacy ตัวนี้จะเป็นเกี่ยวกับพวกกล้อง พวกไมโครโฟน speaker อะไรต่างๆ พวก Radio พวกฟีเจอร์ต่างๆนะครับ ที่มันรวมอยู่ในนี้ครับ อันนี้ต่อไปเป็นอัปเดต Security ตัวนี้จะเป็นการอัปเดตพวก Patch Windows การ Backup ไฟล์ การ Recovery ตัว System นะครับ ในส่วนของนี้ ส่วนของตัวสุดท้ายนะครับ ซึ่งถ้าจะให้แนะนำมาลึกๆจริงๆเนี่ย ต้องรู้ในส่วนของเบื้องลึกเบื้องหลังมันเหมือนกันนะครับ ส่วนตัวผมก็ต้องบอกเลยว่า 50% แล้วกันนะครับ ในส่วนของนี้ที่พอจะรู้บ้าง เคยสัมผัสมานะครับ ซึ่งผมยังเล่นไม่หมด ก็เลยอาจจะแนะนำได้ไม่หมดนะครับ ส่วนต่อไปก็อันนี้นะครับจะโชว์ว่าเราใช้อะไรบ่อย มันจะเป็นเหมือน Quick Access หรือเขาเรียกอะไร คุกกี้ที่จำว่าเราใช้อะไรบ่อย History แล้วกันมันคือ History ล่าสุดเราใช้อะไร เราใช้อะไรบ่อยมากนะครับจนส่วนตรงนี้แล้วกันนะครับ File Explorer ก็จะเป็นเหมือนโฟลเดอร์สีเหลืองๆตรงนี้นะครับ ข้างล่าง เหมือนตัวนี้นะครับ ที่เราเปิดขึ้นมาใน part แรก part 2นะครับ ที่ผมทำไว้ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ จะเป็นฟีเจอร์ของ Windows 8 ซึ่งถ้าคนเคยใช้ Windows 8 ก็จะเป็นพวกอะไร store การบันเทิงต่างๆของตัว Microsoft ที่มันเพิ่มฟีเจอร์เข้ามาให้เราเสียตังค์เล่นๆนะครับ <laughs> พวก Xbox พวกอะไรเงี้ยพวกเราสามารถซื้อได้ประมาณนี้นะครับครับผมก็ในส่วนของคลิปนี้ก็น่าจะเบื้องต้นผมว่าน่าจะหมดแล้วนะครับ ในส่วนสำคัญถ้าขาดเหลืออะไรก็แนะนำกันมาได้นะครับ อยากให้ในส่วนไหนก็บอกกันได้นะครับ สวัสดีครับ